ครับสวัสดีครับ มีหลายคนถามผมมาว่า พระสมเด็จเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูแคลไซต์ได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องแคลไซต์ซึ่งผมทำให้ดูในหลายคลิปแล้วนะครับ นี้เนี่ยเดี๋ยวหนังสือเล่มนี้นะครับที่เป็นบันทึกของ หลวงปู่คำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ต้องมาดูกันก่อนว่าพระเนี่ยมีเนื้ออะไรบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยครับดูครับว่า เราต้องบอกว่าพระในแต่ละเนื้อเนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันนะครับพอไม่เหมือนกันปุ๊บวิธีการดูการตรวจเนี่ยนะครับการสังเกตเนี่ยไม่ได้เป็น อาจจะไม่ได้เป็นสูตรที่ตายตัวนะครับ ทีนี้ลองดูครับอย่างเนี้ย ประโยคนี้นะครับเขียนว่านะครับ เนื้อพระสมเด็จมีหลายเนื้อนะครับ มีเนื้อขาวตุ่นเนื้อขาวอมเหลืองนะครับ เนื้อขาวนวลเนื้อก้านมะลิเนื้อสีดำ เนื้อสีน้ำตาลไหมเนื้อสีเทานะครับเนื้อขี้เถ้า เนื้อสีน้ำตาลอ่อน เนื้อแดงสบู่เลือด เนื้อเฉพาะเล่มของหลวงปู่คำเนี่ยนะครับบอกว่า เนื้อพระของท่านโตมีดังที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะครับมี9เนื้อด้วยกันนะครับ แต่เนื้อที่ทำมาก2เนื้อคือเนื้อขาวตุ่นและขาวอมเหลือง2เนื้อนี้ทำมากที่สุดนะครับ และมาทำเนื้อขาวนวลบรรจุ วัดนะครับ บางขุนพรหมในเนื้อขาวนวลทำมากแต่บรรจุกรุหมดเนื้อพระทั่วไปที่ทำแจกท่านโตมักจะว่า จะเอาเนื้อพระแบบไหนที่พวกโยมต้องการมีเนื้อดอกจำปีนะครับเนื้อดอกจำปาเนื้อขาวนวล พระสามเนื้อที่ท่านโตจะทำผงไว้มากกว่าทุกเนื้อก็คือ เนื้อที่เป็นดอกจำปีดอกจำปานะครับเนื้อขาวนวลจะมากกว่าทุกเนื้อ รองจากสามเนื้อนี้ยังมีเนื้อก้านมะลินี่ก็ทำมากแต่พอประมาณนะครับ พระผงดำ ทำสองครั้งครั้งแรกท่านโตเป็นพระเทพกวีครั้งที่สองได้เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์แล้วนะครับ อันนี้ก็จะบอกเดี๋ยวผมไปดูนะครับก็จะพูดถึงผงดำผงอำนาจคราวนี้ อันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูในหนังสือนะครับเล่มของ อาจารย์พลนินพึ่งนะครับลองดูครับว่า เนื้อเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีเรื่องเนื้ออะไรบ้าง ในนี้เนี่ยบอกว่าพระสมเด็จนะครับมีทั้งหมด12เนื้อนะครับมีทั้งหมด12เนื้อนะครับผมอ่านนะครับ หนึ่งเนื้อดินมีเนื้อดินด้วยนะครับใช้ดินเหนียวมาทำเป็นเนื้อพระมีทั้งเนื้อดิน มีทั้งไม่ได้เผาไฟแล้วก็ มือมีดินดิบกับดินสุกนะมีดินที่เผาไฟด้วย นะครับ คราวนี้หลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เนื้อพระเนี่ย ถึงมีการดูดแม่เหล็กติดต้องบอกว่าดินบางชนิดนะครับเช่นดินที่มีสีแดงเนี่ยนะครับก็มีออกไซด์ของเหล็กอยู่ ดินที่มีสีดำนะครับ มีแมงกานีสนะครับซึ่งแม่เหล็กก็ดูดได้นะครับ ซึ่งกลุ่มโลหะบางอย่างเนี่ยนั้นมีอยู่ในเนื้อดินด้วยนะครับ2นะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วเช่นที่เป็นพระพิมพ์ตะกั่วถ้ำชานะครับ แล้วก็ มีเนื้อว่านมงคลนะครับทำจากดอกใบลำต้นเอามาตากแห้งบดทำเป็นผง เป็นพื้นพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเนื้อว่านอีกนะครับ 4เนื้อกล้วยเนื้อขนุนเปื่อย ผงเนื้อกล้วยเนื้อขนุนมีขนุนเปื่อยนะโทษผงเนื้อกล้วยเนื้อขนุนมี2อย่างคือ เนื้อกล้วยขนุนดิบและเนื้อกล้วยขนุนสุกนะมีดิบแล้วก็มีสุกเหมือนกันอีกลองดูบันทึก ในหนังสือเล่มแต่ละเล่มนะครับว่ามีอะไรบ้างเราลองดูก่อนนะครับก็อย่างที่บอกฟังก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ต้องรีบเชื่อโดย 100% นะฮะ โดยนะครับ เนื้อขนุนเอากล้วยน้ำหรือกล้วยหอมจันดิบหวีแก่จัดปอกเปลือกออกแล้วหั่นเป็นชิ้นบางๆทั้งสองแล้วตากให้แห้งเอามาตำบด เป็นผงพื้นเนื้อพระส่วนเนื้อกล้วยขนุนสุกก็เอากล้วยน้ำหรือกล้วยหอมจันทร์ที่สุกงอมขนุนเปื่อยที่สุกงอม เอาแกะเนื้อเอามาตากแห้งเป็นขนุนกล้วยตากพอแห้งดีแล้วเอามาโขลกตำให้เหนียว เอาไปผสมกับผงพื้นหินบด แล้วเอามาทำพระสมเด็จเนื้อจะออกสีน้ำตาลอมเหลืองหรือเหลืองอมน้ำตาล ผิวมันฉ่ำด้วยน้ำตาลกล้วยขนุนสุก นี่ก็อีกเนื้อหนึ่งนะครับซึ่งในนี้เนี่ย บอกว่าผสมกับหินด้วยนะครับ หินบดเนื้อกระยาศาสตร์ พูดผิดนะครับเนื้อกระยาหารหมายถึงกระยาหารคืออาหารทุกชนิดทั้งข้าว ขนมผลไม้ท่านจะฉันรวมกันถ้าคำไหนอร่อย ท่านจะไม่ฉันเข้าไปเพราะกลัวกิเลสจะหลงติดในรสอันนี้ก็แล้วแต่ เป็นผู้ บันทึกนะครับเขาจะเก็บข้อมูลจากไหนแล้วแต่นะครับมาเขียน ท่านจะคายออกเก็บตากแห้งเอาไว้ นำส่วนผสมของพระสมเด็จนะครับมาผสมเรียกว่า เนื้อกระยาหารซึ่งเนื้อที่มีมวลสารที่เป็นกระยาหารเนี่ยที่คนทำบุญเนี่ยถือว่า เป็นพระที่มีส่วนผสมนะครับจากผู้ที่ทำบุญด้วยนะครับ เนื้อดินสอพอง มีพระบางชุดท่านเอาดินสอพองมาเป็นผงพื้นเนื้อพระวันหน้าจอกขาวแต่เนื้อจะค่อนข้างเปราะแตกง่าย จึงไม่นิยมมากนักทำในยุคแรกของวัดระฆังปัจจุบันมีเหลืออยู่น้อยมากนะครับ 7 เนื้อข้าวหอม ท่านเอาข้าวหอมมะลินะครับคัดเอาสารที่เมล็ดสวยสมบูรณ์ไม่หัก เอามาหุงให้เป็นข้าวสุก แล้วตากแดดให้แห้งเป็นข้าวตากพอแห้งสนิทก็เอามาบดตำเป็นผง ทำเป็นเนื้อพระนะครับ จะมีวรรณะขาวอมน้ำตาล ในเนื้อพระถ้าส่องดูจะเห็นเป็นเม็ดข้าวหรือเป็นไตขาวขุ่นปัจจุบันยังพอหาได้อยู่นะครับ 8 ผงใบลานนะครับมี2ชนิดคือใบลานดิบเอาใบลานเก่ามาตากให้แห้งกรอบแล้วมาตำบดเป็นผงจะมีสีน้ำตาลสีมะกอกสุก อีกชนิดผงใบลานสุกเอาใบลานมาเผาเป็นเถ้าถ่านแล้วมาบดพระจะมีสีเทาอมดำ หรือดำอมเทา พระเนื้อใบลานก็ยังพอหาชมได้ไม่ได้บอกมีเยอะนะพอหาชมได้นะครับ 9 เนื้อเทียนชัย เทียนชัยคือเทียนที่จุดทำพิธีปลุกเสกเอาฤกษ์เอาชัยเทียนและน้ำตาเทียนที่เหลือเอามาป่นผสมทำเนื้อพระวันหน้าจะออกเหลืองผิวมันใสนะครับหลายคนก็จะเจอผิวนี้นะครับ 10 เนื้อผงน้ำมันท่านจะเอาสีน้ำมันที่แห้งเสียแล้ว หรือเอาชัญญาเรือขูดออกจากเรือพระราชทานเรือกาบกัญญา เอามาบดเป็นผงพระวันนะจะออกมาตามสีน้ำมันหรือสีชัญญาเรือคือสีน้ำตาลน้ำตาลก็เยอะนะครับ 11 อันนี้น่าสนใจครับ เนื้อหินเปลือกหอยดิบนะครับ เปลือกหอยดิบก็คือเป็น เปลือกหอย นะครับ ที่ ไม่ได้ผ่านการเผานะครับ แต่มีธรรมชาติเป็นปูนอย่างนี้เขียนบอกอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นอยู่สุสานหอยอย่างเงี้ย กลุ่มพวกนี้คือ เป็นเนื้อ เรียกว่าบางคนก็เรียกว่าปูนเปลือกหอยดิบนะครับก็เอามาผสม กับอีกหนึ่งคือเนื้อ เปลือกหอยสุก นะครับ เปลือกหอยสุกคืออะไรนะครับก็คือเหมือนปูนเปลือกหอยเราเนี่ยแหละนะครับที่ เอาเปลือกหอยนะครับ มาเผาไฟจนเป็นปูนขาวนะครับมีวรรณะขาวคือเปลี่ยนจากแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับให้กลายเป็นแคลเซียมออกไซด์อย่างที่เคยคุยไปแล้ว แต่ว่าเนื้อที่ผมพูดวันนี้เป็นแค่ที่เราเคยตรวจไปเนี่ยนะครับเป็น1ใน12เนื้อจากของเล่มอาจารย์พลนะครับแล้วก็เป็น1ใน9เนื้อของปู่คำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจากเนื้อทั้ง12ตั้งแต่ยุคแรกยุคกลางมาเนี่ยมาถึงยุคปลายปัจจุบัน นิยมแค่2เนื้อก็คือเป็นเนื้อ ในนี้เขียนว่าหินดิบกับหินสุกก็คือเปลือกหอยดิบเปลือกหอยสุก หรือบางคนเรียกเนื้อปูนปั้น นะครับ อีก10เนื้อไม่เป็นที่นิยมกันนะครับหายไป10เนื้อ จนคนปัจจุบันไม่รู้จักแล้วบางคนคิดว่าเป็นของปลอม ไม่ใช่ของสมเด็จอ้าวนั่นก็อีกกรณีหนึ่งนะครับเซียนรุ่นใหม่ในปัจจุบันจึงเล่นแค่2เนื้อนี้เท่านั้นนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า เนื้อพระนะครับมีหลายเนื้อและถ้าเกิดกรณีที่เราเจอพระนะครับลักษณะที่ผมยกตัวอย่างนะครับ เนื้อแทบจะเป็นเนื้อดินเลยนะเนี่ยนะครับ เนื้อแทบจะเป็นเนื้อดินเลยนะครับโฟกัสได้ไหม นะครับเนื้อแทบจะเป็นเนื้อดินเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าจะดูยังไงนะครับ จริงๆแม่เหล็กนะครับอาจจะใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับแม่เหล็กดูได้ไหมนะครับ พระเหล่านี้ก็ผ่านการ เอ็กซเรย์นะครับได้ว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผงข้างในเนี่ยเนื้อ จะเป็นเนื้อดินเลยด้วยฮะเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับแต่ว่านี้แม่เหล็กได้ทุกจุดด้วยนะครับ นี่ วันนี้อาจจะยังไม่ได้ส่องกล้องละเอียดให้ดูนะครับแต่จะบอกว่าอันนี้ผมส่องมาแล้วนะครับก็ มีเพราะวันนี้จะคุยเรื่องเนื้อนะครับคลิปนี้จะคุยเรื่องเนื้อ นะครับก็ดูได้แต่เนื้อได้ออกเป็นเนื้อดินด้วยคราวนี้ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยในหนังสือเล่มอาจารย์พลบอกว่ามีเนื้อที่เป็นเนื้อดินแล้วก็มีแร่ แร่นี่เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับ มีแร่อยู่ข้างใน นะครับ แต่ถ้าเรามาดูว่าดินมีดินอะไรบ้างนะครับอยู่ใน บันทึกของปู่คำนะครับ ในบันทึกปู่คำของอาจารย์ มนัสยอขันนะครับอาจารย์ชลัมโชติช่วงนะครับ ก็จะมี ค่อยๆดูไปก่อนนะครับเราค่อยหาเรา เดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับ การดูนะครับเดี๋ยวเราจะดู อีกครั้งหนึ่ง นะครับ พระของท่านโตมีพระเนื้อดินนะมีนะในนี้ก็มีนะครับ คราวนี้ ปู่คำเนี่ย ได้เล่าว่าผงของท่านเนี่ยมีหลายอย่างนะครับเนี่ยมีเรื่องนี้นะครับ ได้เล่าว่าผงของท่านเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ มี ตั้งแต่ผงวิเศษที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับปัทมัง มหาราชตีนิสิงเหอิทิเจพุทธคุณนะครับแล้วก็ เกสรดอกบัวนะครับในนี้บอกดอกบัวทั้ง5เกสร108นะครับดอกสวาดดอกกาหลงดอกรักซ้อน ดอกกาฝักรักดอกชัยพฤกษ์ดอกราชพฤกษ์ดอกว่านางคุ้มนะครับ นางกวักเสน่ห์จันทร์ใบพลูร่วมใจใบพลูสองหาง นะครับดอกว่านพระพุทธเจ้าหลวงว่านนางล้อม เยอะนะครับ กระแจะ ตระนาวปรุงแล้วผงปูนเปลือกหอยนะครับนี่เราก็รู้แล้วผงปูนเปลือกหอย ผงดินสอพองน้ำซ้อหินในถ้ำเอามาหยดเวลาผสม ผงทั้งหมดนี้ท่านโตได้บดเอารวมกันส่วนดินทั้งหมด และตะไคร่เสมาตะไคร่เจดีย์ตะไคร่รอบโบสถ์ได้บดรวมกันแล้วเก็บเอาไว้เป็นที่ที่ เวลาจะผสมผงจะใช้ถ้วยตะไลตวงเป็นถ้วย เป็นถ้วยไป ผงทั้งหมดที่กล่าวมานี้บางอย่างติดตัวไว้ป้องกันอันตราย ก็ยังมีโดยยังไม่ต้องปลูกเสกอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือ คราวนี้ พอพูดถึงดินที่จะเอ่ยถึงดินก็เพราะว่าเนื้อพระเนี่ยที่บอกนะครับแต่ว่า9แบบก็ดี12แบบก็ดีเนี่ยเราก็ต้องมาดูครับ นะครับที่ผมพูดเพราะว่า อยากให้ท่านดูอย่างเช่นดินเจ็ดโป่งเป็นดินที่เสือกินแก้เจ็บไข้ได้ป่วยของเสืออันนี้นะครับ เป็นดินที่มีอำนาจสำหรับผสมพระเป็นมหาอำนาจ จริงๆดินกลุ่มนี้นะครับ เป็นดินที่มีแร่ธาตุคือการกินเนี่ยต้องมีแร่ นะครับมีอาหารบางท่านก็บอกว่า มีส่วนผสมแร่มีทั้งโซเดียมที่เป็นเกลือนะครับมันจะมีแร่อื่นอีกนะครับ แร่เหล็กแร่อะไรเนี่ยมีหมดนะครับดินเจ็ดโป่ง นะครับ ท่านไปดูได้ครับอย่างที่เขาเขียวเนี่ยนะครับกลางวันเนี่ยเขาจะมีการไปหาพื้นดินนะครับขุดแล้วก็เอาเกลือเอาแร่เนี่ยไปใส่ไว้ในดินพอตกกลางคืนเนี่ยมันจะมีกิจกรรมเขาเรียกว่ากิจกรรมส่องสัตว์ยามกลางคืนเนี่ยอย่างเขาเขียวนี่มีเลยนั่งรถไปปุ๊บบรรดาสัตว์น้อยใหญ่เนี่ยเขาจะได้กินแล้วเขาจะไปกินดินตรงบริเวณนั้นที่มีแร่ธาตุอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเป็นแร่อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับ2นะครับดินเจ็ดป่าเป็นดินให้ความสุขแก่สิงสาราสัตว์และพืชธัญญาหาร กับคนทั่วไปและสัตว์ ด้วยเป็นดินทางเมตตานะครับดินเจ็ดท่า เป็นดินที่ให้ความสะอาดแก่ผู้คนใช้ผสมพระในทางแคล้วคลาดดินเจ็ดสะ เป็นดินร่มเย็นสำหรับสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ตามอารามวัดทั่วไปดินนี้ใช้ทางเมตตาดีนัก ดินแต่ละชนิดมีสีแตกต่างกันจากแร่ธาตุในดินคุณสมบัติในดิน นะครับดินบางชนิดมีสีแดงมีแร่เหล็กสีดำบางทีก็มีแร่แมงกานีสนะครับกลุ่มนั้นก็มีแม่เหล็กดูดได้นะครับเดี๋ยวไว้มีเวลาจะหาดินมาทดสอบให้ดูนะครับ ดินบางชนิด มีความชุ่มชื้นไม่ต้องแสงเลยบางกลุ่มก็เป็นสีเขียวนะครับหลายท่านคงเห็นดินที่ชุ่มน้ำบางที่ก็เป็นสีเทา อย่างดินที่เป็นดิน โคลนดินอะไรแม่น้ำนะมีหมดนะฮะ ดินหลักเมืองเป็นดินหลักเมืองที่ร่วมใจของปวงประชาชน ที่ผ่านไปผ่านมาได้นมัสการเป็นความสุขทางใจ เป็นดินมหาเสน่ห์และมหานิยม ดินอันนี้สำหรับทำเป็นพระมหาเสน่ห์แก่ตัวนะครับ แล้วก็มีตะไคร่เจดีย์บอกว่าใช้ป้องกันภูตผี เสนียดจันไร ตะไคร่รอบโบสถ์ป้องกันภัยอันตราย กันคนกระทำแก้ธรณีสาร ตะไคร่ใบเสมาเป็นมหานิยม เมตตาและแคล้วคลาด ดินทั้งหมดมารวมกันเป็นพระจะเป็นมงคลแก่ตัว ถ้าปั้นเป็นฤาษีเป็นรูปแล้วจะตั้งฤาษี รูปนี้ชื่ออะไรให้ไหว้ถวายผลไม้เรียกชื่อฤาษีรูปนั้น7วัน อันนี้เขาบอกว่าดินเหล่านี้นะครับ ปกติสามารถปั้นได้ด้วย นะครับ เป็นคติในการทำดินมาปั้นบูชาพระด้วยนะครับ เนี่ยก็จะพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับ ผมพยายามจะให้ทุกท่านได้ รับทราบและเห็นว่าพระสมเด็จมีหลายเนื้อ นะครับ ผมเพิ่งมาตรวจเนี่ยให้ดูเนี่ยเพิ่งแสดงไปแค่เนื้อเดียวหลักๆเองนะครับ พูดง่ายว่าเป็นอะไรครับ เป็นปูนเปลือกหอยสุก คือนำเปลือกหอยนะครับ มาเผาเป็นปูน คราวนี้เราต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้นิดนึงครับ หลายท่านบอกว่าปูนจะมีมากพอเหรอ ต้องบอกว่าปูนเปลือกหอยเนี่ยมีเป็นพันๆปีแล้วนะครับ ที่กรีกครับ วิหารต่างๆเนี่ยใช้ปูนเปลือกหอย แล้วก็มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวจะ paper ให้ดูด้วยนะครับ ในอนาคต ว่า กลุ่มปูนเปลือกหอยเนี่ยเมื่อโดนน้ำทะเลนะครับ โดนโซเดียมคลอไรด์เข้าไปนะครับ ก็จะเพิ่มความแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนื้อก็จะเปลี่ยนไปแกร่งขึ้น นะครับ โดนเกลือเข้าไปผสมอีกนะครับ มันก็มีการคืนฟอร์ม กลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีแคลไซต์เห็นได้ชัด แต่เนื้ออื่นล่ะครับที่เราคุยกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อ หนักไปทางกายาหาร เนื้อหนักไปทางดิน เนื้อหนักไปทาง ดินก็มีกลุ่มดินสอพองเนี่ยนะครับเป็นเนื้อกับดินนะครับแต่เป็นดินขาวไม่ใช่ปูนขาวอีกนะครับ ส่วนปูนไม่ต้องพูดถึงแล้วสมัยก่อนก่อสร้างทั้งหมดใช้ปูน เปลือกหอยกันหมดแล้วครับนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีกรณีเดี๋ยวผมจะหาประวัติศาสตร์ครับในช่วงที่มีการเปลี่ยนการใช้ นะครับ หอยเบี้ยนะครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นวัตถุดิบในการสร้าง พระหรือปูนเปลือกหอยอีกนะครับ คราวนี้ อีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจครับ ในการพูดถึงมวลสารพระนะครับ ก็เล่มนี้พุทธคุณบุญบันดาลนะครับ โดยเนื้อหาเนี่ย เป็นของท่านเจ้าคุณเที่ยงเจ้าวาดวัดระฆังคนปัจจุบันนะครับ ในเนื้อหานี้พูดถึงเนื้อพระและส่วนผสมต่างๆเยอะมากนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ตรงกันนะครับกับเล่มอื่นๆ เนี่ยผงข้าวสุก บอกเลยว่าข้าวเนี่ยนะครับเวลาบิณฑบาตท่านแบ่งออกเป็น5อย่างด้วยกันนะครับส่วนที่1นะครับแบ่งไว้ทำพระสมเด็จแบ่งไว้ก่อนเลย ข้าวแบ่งไว้พระภิกษุด้วยกันแบ่งไว้ฉันเอง แบ่งให้ศิษย์สามเณรนะครับแบ่งให้เป็นทานสัตว์เดรัจฉานนะครับ เห็นไหมวิธีการสร้างพระสมเด็จเนื้อข้าวสุกเห็นไหม มีอีกนะเนื้อข้าวสุกที่บอกนะครับเนื้อหนึ่ง นะครับ ต่อนะครับ นี่ ข้าวนำมาล้างแล้วตากแห้งนำผงมาผสมเป็นพระเครื่องสมเด็จเนื้อข้าวสุกพระสมเด็จเนื้อข้าวสุกนะครับ แล้วก็ร่วมกับผงต่างๆนะครับ ผงเหล่านั้นตำคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน บางอย่างป่นละเอียดเป็นปรมาณูทีเดียวเวลากดพิมพ์องค์พระแล้วจะมีเนื้อ หนึกแน่นแกร่ง หรือหนึกนุ่ม หนึกนุ่มเนี่ยถ้าเอาตามหนังสือของ เล่มนี้นะฮะที่เป็น ท่าน เจ้าคุณเที่ยงแต่ว่าเวลาครั้งก็จะบอกว่าหนึกนุ่มแกร่งเนี่ยหลักๆเนี่ยมวลสารมาจากข้าวสุกนะครับให้ความหนึกนุ่ม ฉะนั้นถ้าเราไปเจอที่เป็นเนื้อดินเนี่ยนะครับก็อีกแบบหนึ่งปูนเปลือกหอยก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับลองมาดูมวลสารนะครับมีดังต่อไปนี้ที่ใช้ทำพระผงข้าวสุกนะครับ ผงข้าวสุกตากแห้งผงกายศาสตร์ผงเกสรและว่านเห็นไหมฮะ ผงชานหมากผงตะไคร่ใบเสมาผงกรุพระเก่าผงดินสอผงอิทิเจปัทมังผงใบลานผงพอกช้างเผือกผงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ซึ่งเราจะบอกว่าจริงๆแล้วแต่ละผงเนี่ยมีรวมๆกันเป็นพระคราวนี้อาจจะมีพระบางพิมพ์ที่หนักผงใดผงหนึ่งไป 70% โอเคนะครับจะเป็นแบบนั้นก็จะให้ลักษณะของเนื้อและ รูป การหดตัวของพระที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเวลาศึกษาเนี่ยเราศึกษาโดยรวมนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มดูพระ เนื้ออื่นบ้างนะครับวันนี้เราเป็นเนื้อหาไปก่อนนะครับแล้วก็ผงกายศาสตร์อีกนะครับอันนี้ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยว เราอาจจะ ดูเรื่องผงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเจาะผงแต่ละผง ลงไปในรายละเอียดอีกคลิปหนึ่งนะครับผม โอเคครับ